คลิปนี้เหมยจะพาทุกคนไปลงเรือตกปลากันค่ะ ไต่เขานัดตี 5:30ค่ะ แต่เราอะมาถึง6 โมงเช้าค่ะ ก่อนที่จะลงเรือเราต้องลุยน้ำทะเลลงไปเหมยก็ถกขากางเกงขึ้นก่อนเลยค่ะหลายคนถามเหมยนะขึ้นเรือแบบเนี้ยมีห้องน้ำไหมไม่มีนะทุกคนก็ดูข้าวเหนียวหมูที่ไต่เรือเตรียมมาให้ค่ะ กล่องหนึ่งกินได้3 รอบอะทุกคนเยอะมาก ที่เหมยลงเรือเนี่ยก็วันที่ 16 ค่ะ เหมยก็จะไปเที่ยวยาวๆเลยสัก 7 วันค่ะ จะไปภูเก็ตไปกระบี่ด้วย แต่วันแรกที่เรามาเราก็แวะมาลงเรือที่บางสะพานก่อนค่ะ เดิมนะทุกคนวันนี้เหมยก็จะตกหน้าดินกันค่ะ เป็นหลักเลยเพราะว่าจิกกันไม่ค่อยเป็นด้วยแหละมาเอาเหยื่อหมึกเป็นค่ะได้มา 70 ตัวเลย คนก็รอดูคลิปที่เหมยไปตกปลาค่ะ อยากให้เหมยได้ปลามาแล้วก็ทำเมนูให้พนักงานกินตกกันไปเรื่อยๆค่ะ ย้ายหมายกันไปเรื่อยๆค่ะนี่ได้แต่ปลาดอทุกคนมีใครรู้จักบ้างเหมยก็ไม่รู้เหมือนกันนะเหมยก็เรียกตามไต่เรือค่ะที่เราอยากได้จริงๆก็คือปลาเก๋านะทุกคนหรือว่าปลาอินทรีแต่ไต่บอกว่าปลาอินทรีน่าจะหมดหวังเพราะว่าน้ำมันเงียบมากปลาที่เราไม่ได้อยากได้ที่สุดก็คือมาเป็นพวงเลยทุกคนดูดิมันรูปร่างเหมือนปลาช่อนนาทุกคนแต่ที่เหมยเหมาอ่ะทั้งหมด10,000นะทุกคนลงได้ทั้งหมด5 คนค่ะรวมน้ำแล้วก็รวมอาหารด้วยและก็รวมเหยื่อด้วยนะเหยื่อหมึกเป็นแล้วก็หมึกตายแล้วลมทะเลก็คือเงียบมากทุกคนวัดกับรอบที่แล้วอ่ะทุกคนรอบนี้ถือว่าได้น้อยเลยค่ะดูปลาที่ได้มาเนี่ยดีสุดแล้วทุกคนปลากระพงแดงตอนแรกเหมยก็ตกด้วยรอกปกติค่ะแต่ว่าเหมยเห็นอีบัวตัวดีมันใช้รอกไฟฟ้าค่ะแล้วด้วยความน้ำมันลึกมากอ่ะทุกคนเกือบ50 เมตรอ่ะเหมยว่ามันเมื่อยมือค่ะก็เลยใช้รอกไฟฟ้าด้วย
วันนี้หน้าดินยาวๆครับ
ใหญ่อยู่นะ
เบาเบา
นี่เขาเรียกปลาอะไร
ไอเป่าวุ้นจิ้น
เป่าวุ้นจิ้นชอบกินไข่เต่า
ไอเป่า
โอเค
มาหา
ลงเรือกัน6 โมงค่ะแล้วก็จะขึ้นฝั่งอีกทีประมาณ 4-5 โมงนะทุกคนนี่ก็ข้างปานค่ะเนื้ออร่อยมากค่ะทุกคนและสุดท้ายเหมยก็ได้ปลาเก๋ามาแล้วค่ะทุกคนปลาเก๋าไซส์โลเลยนะพอ4 โมงเราก็เดินทางกลับค่ะทุกคนกว่าจะถึงฝั่งก็เกือบ5 โมงได้เลยเรานั่งเรือกันเป็นชั่วโมงอยู่นะเพราะว่าเราออกไปไกลมากค่ะทุกคนก็ได้ปลามาประมาณ50 โลได้เลยค่ะได้กับข้าวพนักงานแน่นอนค่ะทุกคนรอชมได้เลยส่วนปลาทั้งหมดที่ได้มาเหมยก็จะให้พี่ชายของอีผัวตัวดีอ่ะเขาขนกลับไปที่ร้านให้เหมยก่อนค่ะเหมยก็จะให้พนักงานทำเก็บไว้เลยค่ะก็จะขอดเกล็ดค่ะแล้วก็จะควักไส้แล้วก็เก็บในห้องเย็นค่ะ รอบที่แล้วทำกับข้าวพนักงานได้ตั้ง 3 มื้อนะทุกคนทอดกินกับส้มตำแล้วก็ราดพริกค่ะ และก็น้ำยาขนมจีนค่ะ ส่วนปลาสากอะเหมยก็จะเอาไปทำแกงส้มค่ะ พอเราตกปลาเสร็จเราก็จะเข้าที่พักค่ะ เพื่อจะไปอาบน้ำค่ะ บอกเลยเพราะเราเหม็นคาวกันมาก1 ทุ่มเหมยก็จะไปกินหมูกระทะค่ะ หมูกระทะร้านนี้อร่อยมากทุกคน ส่วนโรเจอร์ไปไหนก็ต้องเอาไปด้วยเหมือนเดิมค่ะ ส่วนวันที่ 17อะทุกคนร้านก็เปิดปกติค่ะ ลูกค้าสามารถ walk in เข้ามาทานที่ร้านได้ปกติเลย เหมยกับอีผัวตัวดีไม่อยู่ค่ะ แอบไปพักผ่อนหย่อนใจค่ะ พักสมองนิดนึงนะทุกคน เหมยจะไปเที่ยวภูเก็ตค่ะ แล้วก็กระบี่ค่ะคนเหมยมีอะไรจะบอกหมูกระทะที่บ้านกูดอร่อยมาก น้ำจิ้มเขาจะเป็นถั่วๆทุกคนอร่อยค่ะ มากินที่นี่รอบสองแล้วติดใจมาก